เกิดใหม่เพื่อไขชะตา บทที่สิบสาม ตอนบ่าย ฟู่หลงยังต้องการเรียนว่ายน้ำต่อ ครั้งนี้นางลากฟู่หวั่นไปด้วย ในเมื่อฉีเช่อหาวิธีปลีกตัวจากเหลียงทงและพี่ชายมาได้ ฟู่หลงกลัวว่าเขาจะใจกล้าทำเรื่องเลยเถิดมากกว่านี้ คงเพราะตั้งใจเรียนจริงๆ ใช้เวลาแค่หนึ่งวันกว่า ฟู่หลงก็ว่ายน้ำเป็นแล้ว จากคำพูดของเหลียงอิ่งฟาง ขอเพียงตกน้ำไม่ไกลจากฝั่งมากนัก ฟู่หลงจะขึ้นฝั่งเองนั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะว่ายน้ำจนเก่งได้นั้น ไม่ใช่ว่าวันเดียวก็จะเรียนสำเร็จได้ ฟู่หลงไปหาฟู่เฉิน อวดกับเขาอย่างได้ใจ ทั้งถามว่าพวกฟู่เฉินทำอะไรบ้างตอนกลางวัน พูดคุยเจี๊ยวจ้าวจนถึงเวลาอาหารเย็น ค่อยกลับเรือนหลังพร้อมกับเหลียงอิ่งฟาง ฟู่หวั่นรอพวกนางอยู่ที่ห้องโถงแล้ว รีบไปล้างมือ จะกินข้าวแล้ว ไปจื่อยืนปรนนิบัติอยู่ข้างหลังนาง แย้มยิ้มน้อยๆ ท่าทางดูไม่มีอะไรผิดไปจากยามปกติ ฟู่หลงกับเหลียงอิ่งฟางสบตากันแวบหนึ่ง ไปล้างมือก่อน เมื่อกลับมานั่งเรียบร้อยแล้ว ฟู่หลงค่อยทำท่าเหมือนเพิ่งนึกได้ หันไปถามหลันเซียง ตอนกลางวันนายน้อยไปเดินเล่นในสวนดอกไม้ ทำถุงหอมผ้าไหมฟ้าตก ตอนเจ้าไปที่สวนได้พบเห็นบ้างหรือไม่ คุณหนูลืมไปแล้วหรือ ข้าฟังคำสั่งของคุณหนูอยู่ในห้องซ่อมกระโปรงที่ท่านทำขาดเมื่อวาน ไม่ได้ออกไปนอกห้องเลยเจ้าค่ะ หลันเซียงยิ้มเอ่ย ฟู่หลงทำท่าจำได้ขึ้นมา หันไปกระพริบตาให้ฟู่วัน พี่กล่าวได้ถูกต้องว่าแช่น้ำนานๆไม่ดี ท่านดูสิ ข้าแช่น้ำจนสมองเลอะเลือนไปหมดแล้ว ฟู่หวันบีบหน้าที่เนียนนุ่มเหมือนเต้าหู้ของนาง ถามไปจือ ออกไปข้างนอกตอนเช้า เจ้าเห็นถุงหอมหรือไม่ ไม่มีนะเจ้าคะ ทางที่ข้าไปเรือนชิงฉวน เป็นทางเดียวกับคุณหนูทั้งสอง พวกเราต่างไม่เห็นกันเลย บางทีนายน้อยอาจจะทำตกที่อื่นกระมัง ไปจื่อสายหน้าด้วยท่าทางปกติ ในใจกลับแจ่มแจ้งดีว่าคงเป็นฉีเช่อที่ทำถุงหอมตก แล้วต้องการตามหา นายน้อยเกรงว่าถ้าลือกันไปว่าพวกคุณหนูหรือสาวใช้ข้างกายเก็บได้ แล้วจะไม่เหมาะสม ดังนั้นจึงสมอ้างรับว่าเป็นของตนเอง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นางไม่มีทางยอมรับแน่ ตั้งแต่กลับมาเมื่อตอนบ่าย นางก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกเลย ถ้ายอมรับตอนนี้ เช่นนั้นนางจะอธิบายได้อย่างไร ว่าทำไมถึงเก็บได้ตั้งครึ่งค่อนวันแล้วไม่ยอมส่งคืน ฟู่หลงเดาไว้อยู่แล้วว่านางจะต้องเอ่ยเช่นนี้ จึงทำเพียงแค่ก้มหน้าดื่มน้ำแกง เหลียงอิ่งฟางสั่งสาวใช้ข้างกายตนเอง เจ้าไปถามพวกสาวใช้น้อยใหญ่ทั้งหลายที่เรือนหลัง ดูว่ามีคนเก็บได้หรือไม่ ใครเก็บได้จะมีรางวัลให้ สาวใช้ผู้นั้นรีบไปทันที ค่อยกลับมาตอนฟ้ามืด ไม่ได้ความอะไรกลับมา สีหน้าของเหลียงอิ่งฟางย่ำแย่ยิ่ง เอ่ยขอโทษพี่น้องสกุลฟู่ด้วยดวงตาแดงก่ำ เป็นข้าที่อบรมสั่งสอนพวกนางไม่ดี ถุงหอมไม่มีทางบินหายไปได้ จะต้องมีคนแอบเก็บไว้แน่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสาวใช้คนไหนที่สายตาคับแคบ กระทั่งถุงหอมใบหนึ่งก็ยังจะซุกซ่อนไว้ ทำให้ข้าเสียหน้ายิ่ง กล่าวแล้วก็กระแทกตัวนั่งลงเก้าอี้อย่างขุ่นเคือง หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดน้ำตา ฟู่หวั่นร้อนใจขึ้นมา ลองคิดกลับกัน ถ้าบ้านของนางมีคนรับใช้เช่นนี้ นางก็ลำบากใจเหมือนกัน ดังนั้นจึงเข้าใจถึงความละอายใจของเหลียงอิ่งฟางเป็นอย่างดี รีบเอ่ยเสียงนุ่มนวล เจ้าอย่าคิดมากไปเลย พี่ชายของข้าเองก็เลินเล่อเสมอ ไม่แน่ว่าของที่ทำตกไว้อาจจะอยู่ในซอกมุมสักแห่ง คงไม่มีใครพบเห็น ยายต้องร้องไห้ด้วย อย่าทำตัวเหมือนหนงหนงสิ เรื่องเล็กน้อยก็น้ำตาร่วงเผาะร่วงเผาะ เรื่องไม่ดีก็โยงเข้ามาหานาง ฟู่หลงไม่ยินยอม พุ่งเข้าไปจี้รักแร้ของฟู่หวัน เหลียงอิ่งฟางหยุดร้องไห้ขึ้นมาหัวเราะแทนตอนกลางคืนทั้งสามนอนด้วยกัน ตอนเช้าวันที่สองก็เตรียมตัวเดินทางลงจากเขา เข้าเมืองกลับบ้านของตนเอง ระหว่างทางกลับบ้าน ฟู่หลงก็บอกเรื่องของเมื่อวานออกมาจนหมดสิ้น เอ่ยจบแล้วก็กุมมือของพี่สาว เอ่ยเสียงเบา ข้ากลัวว่าพี่เห็นอิ่งฟางแล้วจะกระดากใจ จึงจงใจให้นางไปแล้ว ถึงค่อยเอ่ยขึ้นเรื่องอื่นไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ กลับไปสอบถามไปจื่อก็จะรู้เอง ข้าแค่อยากบอกท่าน เรื่องนี้ข้ากับอิ่งฟางเห็นชัดเจน เป็นความผิดของไปจื่อทั้งนั้น พี่อย่าได้โทษตัวเอง สีหน้าของฟู่หวันซีดขาวอยู่บ้าง ไม่อยากเชื่อว่าคนข้างกายจะทำเรื่องพรรนี้ออกมาได้ แต่ก็จำต้องเชื่อ น้องสาวไม่มีเหตุผลที่จะให้ร้ายสาวใช้คนหนึ่งที่ไม่มีความแค้นอะไรกับนาง ถ้ามีความแค้นจริงน้องสาวก็ไม่จำเป็นต้องใช้อุบายอะไร บอกกล่าวกับนางคำเดียว ก็สามารถไล่ไปจื่อไปได้แล้ว ก็แค่สาวใช้คนหนึ่ง รู้งานแค่ไหนก็เทียบไม่ได้กับน้องสาวแท้ๆของตนหรอก ลงจากรถมาแล้ว ฟู่หวันแซงอ้างว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อำลามารดาและน้องสาวที่ออกมารับพวกนางเสียงเบา พาไปจื่อกับเรือนไหถังของนาง คุณหนูพักผ่อนก่อน ข้าจะไปวางสัมภาระของตัวเอง ไปจื่อยิ้มเอ่ย นางก็นำเสื้อผ้าสำหรับผลัดเปลี่ยนไปสองตัวเช่นกัน ช้าก่อน ฟู่หวันเรียกนางไว้ ส่งสัญญาณให้สาวใช้เล็กสองคนถอยออกไป เหลือเพียงสาวใช้ใหญ่ไปทิ้งไว้ข้างกาย นางลุกขึ้นนั่งบนตั่งนอน จ้องไปจื่อก่อนเอ่ย เมื่อวานคุณหนูสามเห็นเจ้ากับคุณชายใหญ่สกุลฉีอยู่ด้วยกัน เป็นเรื่องจริงหรือไม่ สีหน้าของไปจือซีดขาวทันที สามารถเป็นสาวใช้ใหญ่ได้ ก็ต้องมีความหลักแหลมบ้าง ถ้าเมื่อวานคุณหนูถามเช่นนี้ นางก็คงไม่ตกใจถึงขั้นนี้ แต่ทั้งที่คุณหนูสามเห็นชัดเจน กลับจงใจเอ่ยว่าเป็นถุงหอมของนายน้อย เห็นได้ว่าสงสัยนาง เช่นนั้นคุณหนูสามเห็นไปมากน้อยเท่าไหร่ ทั้งบอกกล่าวกับคุณหนูรองว่าอย่างไรบ้าง ไปจือไม่กล้ามองฟู่หวัน ก้มหน้าครุ่นคิดหาข้ออ้างที่ดีที่สุด ฟู่หวันกลับเห็นท่าทางพิรุธของนางอยู่ในสายตา จากที่ยังเชื่อเพียงแปดส่วน ก็กลายเป็นเชื่อเต็มที่ ไม่ไว้หน้านางอีก สั่งให้ไปทิ้งค้นห่อผ้าของนาง ค้นไม่เจอก็ให้ค้นตัว คุณหนู ข้าผิดไปแล้ว เห็นว่าปิดต่อไปไม่อยู่แล้ว ไปจือก็คุกเข่ากับพื้น โขกศีรษะยอมรับผิด เป็นข้าที่ถูกภูตผีครอบงำจิตใจ เห็นถุงหอมของคุณชายใหญ่สกุลฉี เป็นงานปักสู่ซิ่วของแท้ อย่างน้อยก็มีค่าหลายตำลึงเงิน จึงบังเกิดความโลภขึ้นมา คุณหนูลงโทษข้าเถอะ ข้าสำนึกผิดแล้ว แค่เพราะมีค่าหรือ ฟู่หวันยิ้มเย็น มาถึงตอนนี้แล้วก็ยังจะโกหกต่อ เห็นนางเป็นเด็กสาวอายุสามขวบหรืออย่างไร เมื่อคืนเหลียงอิ่งฟางละอายใจ จนน้ำตาไหล ก็ไม่เห็นนางมอบของออกมา ไม่แม้แต่จะแอบเอาไปวางคืน เห็นได้ว่าไม่อาจตัดใจจากถุงหอมใบนั้นได้ นางเคยเห็นฉีเช่อมาแล้ว หล่อเหลามากความสามารถ คุณหนูไม่น้อยต่างลอบชื่นชมเขา ฟู่หวันไม่โง่ พอคาดเดาได้จากท่าทางของฮูหยินผู้เฒ่าสกุลฉี และฉีฮูหยิน แต่เรื่องยังไม่แน่นอน นางก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่คิดว่าสาวใช้ข้างกายจะมีใจให้เขาก่อน ยิ่งไม่คิดว่าฉีเช่อที่มีท่าทางเฉกเช่นสุภาพบุรุษ กลับเป็นพวกเจ้าชู้แทะโลมเก่ง จงใจชนสตรีเข้า เมื่อวานถ้าไม่ใช่น้องสาวบังเอิญเห็นเข้า สองคนได้คบหากัน ภายหน้าเมื่อเรื่องราวเปิดเผย นางผู้เป็นเจ้านายก็ปัดความผิดไม่พ้น ไปจื่อยังจะอธิบายต่อ แต่ฟู่หวันไม่อยากฟังแล้ว สั่งให้ไปทิ้งเรียกหญิงรับใช้สูงวัยทั่วไปสองคนมา หน้าของไปจื่อขาวซีด ไร้สีเลือดทันที คลานเข่าไปเบื้องหน้าของฟู่หวัน ร้องไห้พลางโขกศีรษะไปด้วย ไม่มีความหวังหลงเหลืออยู่อีก คุณหนูอย่าขายข้าไปเลย ข้าพูดความจริงแล้ว เป็นข้าที่ไม่รู้จักรักษากฎเกณฑ์ วาดหวังในตัวคุณชายใหญ่สกุลฉี คุณหนูละเว้นข้าสักครั้งเถอะ เห็นแก่ที่ข้าปรนนิบัติท่านมาตั้งแต่เด็ก คุณหนู นางโขกศีรษะอย่างแรง จนหน้าผากแดงปื้นอย่างรวดเร็ว ฟู่หวันไม่เอ่ยอะไร เพียงแต่เมื่อพวกไปทิ้งเข้ามาแล้ว นางก็เงียบไปครู่หนึ่ง ค่อยให้หญิงรับใช้สูงวัยสองคนออกไป ลุกขึ้นหันหลังให้ไปจือ เจ้ารับใช้ข้ามาอย่างดีหลายปี เจ้าไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของข้า ข้ากลับตัดใจขายเจ้าไม่ได้ เห็นแก่ที่เจ้าทำผิดครั้งแรก กลับไปเก็บข้าวของเถอะ ข้าจะพูดกับฮูหยินให้เจ้าเป็นอิสระ นับจากนี้เจ้าไม่เกี่ยวข้องกับสกุลฟู่แล้ว กล่าวจบแล้วนางก็เดินจากไปด้วยสีหน้าซีดขาว ฟู่หลงได้ยินหลันเซียงเอ่ยว่าพี่สาวเพียงแต่ไล่ไปจือออกไปก็ไม่ยินยอมอยู่บ้าง แต่เมื่อคิดดูดีๆแล้ว อย่างไรเสียพี่สาวก็ยังมีชีวิตอยู่ ไปจือจะเป็นหรือตายก็ไม่สำคัญแล้ว พี่สาวเป็นคนใจอ่อน ไปจือก็ยังไม่ได้ทำความผิดร้ายแรงยากแก้ไขได้ อยู่ด้วยกันมาหลายปี พี่สาวใจกว้างปล่อยนางไป ก็สมเหตุสมผลอยู่ ภายใต้การจับตาของผู้คุ้มกันสกุลฟู่ ก่อนพบค่ำ ไปจือก็นั่งเรือโดยสารที่มุ่งไปสู่แดนใต้ กลับไปยังหูโจวอันเป็นบ้านเกิดของนาง สำหรับเรื่องที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่มีใครใส่ใจ กลางคืนเมื่อฟู่ผินเหยียนกลับมา เฉียวซื่อก็เรียกเขาเข้าห้องด้านใน กระซิบเล่าเรื่องให้ฟัง หวันหวั่นประสบการณ์น้อย คิดแค่ว่าฉีเช่อมีใจต่อไปจือ แต่ข้ากลับเห็นว่ารูปโฉมอย่างไปจือ ต่อให้ฉีเช่อคิดอยากขโมยกิน ก็ไม่ชื่นชอบนางหรอก ฟู่ผินเหยียนไหนเลยจะคิดไม่ออก ดูแล้วสุขุมหนักแน่นมีความสามารถ ไม่คิดว่าจะเป็นพวกหลงทะนงตนว่าฉลาด ต่อให้ต้องการใกล้ชิดหวันวัน ใช้อุบายสกปรกเช่นนี้ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คู่ครองที่ดีแน่ ภายหลังถ้าสกุลฉีส่งเทียบเชิญมาอีก เจ้าก็พยายามปฏิเสธไป ถ้าเป็นไปได้ก็พาไปแค่ลูกสาวสองคน ไม่อาจให้หวันวันไปได้ เฉียวซื่อก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน ฟู่หวันไล่สาวใช้ออกหนึ่งคน ไม่ก่อคลื่นลมอะไรในเมืองสิ้นตู มากสุดก็แค่ทำให้เหล่าคุณหนูสงสัยว่าไปจื่อทำอะไรผิดกันแน่ ผ่านไปไม่กี่วันก็ลืมเรื่องนี้ไปหมด แต่สำหรับคนมีใจแอบแฝงแล้วกลับมีความในไม่เหมือนกัน ฉีเช่อเป็นคนแรกที่รู้เรื่อง หลังจากครุ่นคิดแล้วก็พอคาดเดาได้ว่าเรื่องที่ไปจือแอบเก็บถุงหอมของบุรุษไว้ ถูกคนรู้เข้าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าได้โยงมาถึงตัวเขาด้วยหรือไม่ เขาเล่าสังเกตปฏิกิริยาของฟู่เฉินที่มีต่อเขา ฟู่เฉินปฏิบัติกับเขาเหมือนเก่า ฉีเช่อยังคงไม่วางใจ บางทีเฉียวซื่อกับฟู่หวันอาจจะจงใจไม่เอ่ยเรื่องในเรือนหลังกับฟู่เฉิน ผ่านเทศกาลตวนอู่ไป เขาแย้มพรายให้น้องสาวเชิญพี่น้องสกุลฟู่มาอีก กลับถูกเฉียวซื่อใช้ข้ออ้างว่าอากาศร้อนเป็นลมแดดง่าย ปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวล ฉีเช่อขมวดคิ้ว ต่อให้ไปจื่อพูดว่าถุงหอมเป็นของเขา สกุลฟู่ก็ไม่รู้เสียหน่อยว่าเขาตั้งใจทำตก ยายต้องระแวงเขาด้วย จวนสู้อ๋องในเมืองหลวงก็มีคนมองหน้าต่างครุ่นคิดเช่นกัน อ่านรายงานข่าวที่ลูกน้องเค้นถามจากไปจื่อมาได้แล้ว สวีจิ้นยังคงคิดไม่ตก เหตุใดครั้งนี้เรื่องของไปจื่อกับฉีเช่อจึงถูกฟู่หลงพบเห็นเข้าก่อน แต่ชาติก่อนกลับไม่มี ไม่เช่นนั้นชาติก่อนฟู่หวันก็คงไม่ตาย หลังกลับชาติมาเกิดใหม่ เรื่องน้อยใหญ่ในเมืองหลวงล้วนเหมือนในความทรงจำ มีเพียงแค่ทางเขตจี้โจวที่มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนหน้านี้ถ้าเขาไม่ได้แกะสะเก็ดแผลให้นาง ตอนนี้นางก็คงเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึง เป็นสตรีที่ไม่ติดแผ่นดอกไม้ไปแล้ว สั่งการลงไป เพิ่มการจับตาอีก เดิมสีจิ้นก็วางแผนไว้แล้ว ขอเพียงฉีเช่อมาสู่ขอ เขาก็จะให้ลูกน้องเชิญฉีเช่อไปสถานเริงรมย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเมืองซินตู ให้ฟู่ผินเหยียนผู้รักใคร่บุตรสาว ปฏิเสธงานแต่งงาน ช่วยปกป้องพี่สาวของชายาในอนาคตของเขา แล้วก็เคยคิดจะไล่ไปจื่อไป ในเมื่อฉีเช่อทำผิดต่อฟู่หวัน เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คู่ครองที่ดี มิสู้ไม่แต่งงานเสียเลยดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ไปจื่อถูกฟู่หวันตะเพิดไปก่อน เช่นนั้นเขาก็อยากดูว่าถ้าเขาไม่ลงมือฉีเช่อกับฟู่หวันยังจะได้ครองคู่กันอยู่หรือไม่ ถ้าไม่ความแตกต่างของสองชาติจะอยู่ที่ตรงไหน ท่านอ๋อง สาวใช้คนนั้นจะจัดการอย่างไรดี ข้า มีเพียงตายแล้ว เรื่องที่เขาแอบลอบสืบข่าวของสกุลฟู่จึงจะไม่ถูกคนนอกพบเห็น แสงยามเช้าสว่างรำไร เหมยเซียงกับหลันเซียงตื่นแต่เช้า สั่งให้พวกสาวใช้เล็ก เก็บกวาดเรือนอย่างเป็นระเบียบ เมื่อคืนมีฝนตกลงมา ใบสีเขียวมรกตของดอกเย่จี ในแปลงดอกไม้เปื้อนโคลนเหลืองเป็นหย่อมๆ ล้วนต้องเช็ดออกอย่างระมัดระวัง เจ้าดูดอกตูมเหล่านี้สิ ขึ้นเบียดกันแน่นเชียว บานแล้วจะต้องสวยมากแน่ ถ้าสีไม่เหมือนกันก็คงจะดีมากเลย นอกหน้าต่างผ้าโปร่งแดง สาวใช้เล็กคนหนึ่งที่เพิ่งอายุสิบขวบนิดๆเอ่ยอย่างยินดี เจ้าเบาเสียงลงหน่อย คุณหนูยังไม่ตื่นเลย สาวใช้ที่กำลังเช็ดใบไม้กับนาง รีบส่งเสียงจู้จู้เป็นการเตือน เสียงแผ่วเบานุ่มนวลของเหล่าสาวน้อย ลอยเข้าห้องมา พร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ และเสียงร้องของนกบนกิ่งไม้ ทำให้จิตใจผ่อนคลายรื่นรมนัก ฟู่หลงหลับตาฟัง แสงอรุณที่เคยธรรมดายิ่งในสายตาของนาง เมื่อสัมผัสอีกครั้ง กลับพบว่างดงามสงบสุขยิ่งนัก ใหญ่ไม่งดงามเล่า นี่เป็นวัยเยาว์ที่ยอดเยี่ยมของนาง เป็นวัยที่สตรีมีความสุขมากที่สุดในชีวิต คุณหนูเกือบทุกคนก็คงได้ยินคำพูดเช่นนี้มาแล้ว เมื่อแต่งออกไปเป็นสะใภ้แล้ว มีธรรมเนียมมากมาย แต่ธรรมเนียมเหล่านั้นก็มีเพียงเมื่อแต่งออกไปแล้ว ดังนั้นคุณหนูทั้งหลายย่อมตระหนักได้ถึงความแตกต่างของชีวิตในสองช่วงนี้ สาวงามดุจบุปผา บานแล้วก็ร่วงโรย เหี่ยวเฉาแห้งตาย แต่สวรรค์มีเมตตาต่อนาง ให้ชีวิตหอมหวานแก่นางอีกครั้ง ทำให้ช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของนาง เบ่งบานออกมาได้อีกครั้ง เหมยเซียงแหวกม่านเดินเข้ามา เห็นคุณหนูของนางนอนอยู่บนเบาะนุ่ม ยาวเท่าตัวคน ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งสั่งให้ห้องตัดเย็บทำให้ สองขายกขึ้นสูง ขยับขาไขว้กันไปมาช้าๆอย่างมีจังหวะ ภาพนี้งดงามยิ่งนัก ต่อให้ตัวนางเห็นมาเกือบสองเดือนแล้ว เหมยเซียงก็ยังอดหยุดฝีเท้าไม่ได้ ลืมที่จะตอบกลับไปชั่วขณะ ได้แต่กั้นลมหายใจยืนอยู่กับที่ ลอบมองคุณหนูของนาง ถ้ากล่าวว่าขาสองข้างนั้นงามที่สุด สิ่งที่พอเทียบได้ก็มีแต่ใบหน้างามเลิศของคุณหนูแล้ว เพราะการฝึกฝนร่างกายตอนเช้า ใบหน้าของสาวน้อยจึงแดงสดใส ห้องนอนที่เงียบเชียบของคุณหนู เสียงหอบหายใจที่ค่อยๆดังขึ้น ทำให้ใจคนเต้นตึกตัก โดยไม่ทราบสาเหตุ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้หนอ เหมยเซียงพลันนึกขึ้นมาได้ มีครั้งหนึ่งที่คุณหนูให้นางไปหยิบของชิ้นหนึ่งจากฮูหยิน ตอนที่นางเดินไปถึงหน้าประตู ก็ได้ยินเสียงหอบหายใจเช่นนี้ เสียงแผ่วเบาเป็นของฮูหยิน หวานละมุนแผ่ซ่านไปถึงกระดูก ยังมีเสียงหอบหายใจที่หนักหน่วง เชื่องช้าแต่ก็ดุดันอีกเสียง นางกำลังกังขาอยู่ พี่เฉียวซิ่งก็เดินมาอีกทาง เร่งให้นางจากไปเสียงเบา ภายหลังเหมยเซียงค่อยเข้าใจว่านั่นคือเสียงอะไร ฮูหยินรูปโฉมงดงาม น้ำเสียงอ่อนหวาน ไม่แปลกที่นายท่านจะเอ็นดูรักใคร่ แต่ตอนนี้เหมยเซียงเห็นว่าคุณหนูแค่ฝึกจนเหนื่อย ก็ยังทำให้คนสับสนวุ่นวายใจ ยิ่งกว่าตอนฮูหยินได้รับความโปรดปรานเสียอีก ภายหน้าเมื่อมีท่านเขยแล้ว เจ้ายืนคิดอะไรอยู่ตรงนั้น หน้าแดงไปหมดแล้ว ฟู่หลงทำท่าสุดท้ายเสร็จก็ลุกขึ้น สองขาเมื่อยล้า นางก้มเอวไปทุบ ชุดนอนเบาบางเลื่อนไหลจากคอลงมา เผยยอดปทุมถันสองข้างออกมาหมดสิ้น เหมยเซียงหน้าแดง นางเบนสายตาไป เดินอ้อมฟู่หลง หันหลังเก็บเบาะนุ่มพลางเอ่ยเยินยอ เมื่อครู่ตอนคุณหนูนอนอยู่ ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ พอยืนขึ้นมา ดูแล้วท่านเหมือนจะสูงขึ้นเล็กน้อย พูดสิ่งที่คุณหนูชอบฟังเสียหน่อย คุณหนูจะได้ลืมท่าทางเลื่อนลอยของนางเมื่อครู่ จริงหรือ ฟู่หลงยินดียิ่ง ตัวนางกลับวิ่งไปตรงหน้ากระจก เหมยเซียงหอบเบาะนุ่มมายืนข้างกายนาง พยักหน้ายิ้ม คุณหนูสูงขึ้นบ้างจริงๆ ตามอายุของคุณหนูแล้วก็ควรสูงในช่วงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นผลที่ได้จากการฝึกตอนเช้าหรือไม่ แต่ว่าคุณหนูมีสีหน้าสดใสขึ้นมาก สดชื่นงดงามเหมือนดอกไม้สด เห็นได้ชัดว่ามีประโยชน์จริงๆเจ้าค่ะ ฟู่หลงฟังแล้วก็ยิ้มไม่เอ่ยอะไร สีหน้านางมีหรือที่จะไม่ดี บิดามารดาต่างเป็นคนฉลาด หลังจากพี่สาวบอกกล่าวเหตุผลที่ลงโทษไปจื่อแล้ว พวกเขาก็เพ่งความสงสัยไปที่ฉีเช่อ หลังจากเทศกาลตวนอู่ สกุลฉีส่งเทียบเชิญมาสองครั้ง ท่านแม่ก็ปฏิเสธไป จากท่าทางเช่นนี้ ถ้าสกุลฉีมาสู่ขอจริง บิดามารดาไม่มีทางรับปากแน่ ต่อให้สกุลฉีสรรหาถ้อยคำมาทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจได้ พี่สาวที่ชิงชังฉีเช่อไปแล้ว ก็ไม่มีทางรับปาก พี่สาวรู้ความดียิ่ง ไม่ทำให้พวกผู้ใหญ่กังวล แต่ก็ไม่ได้ขี้ขลาดอ่อนแอ เรื่องที่นางไม่ชอบ ย่อมอธิบายเหตุผลกับบิดามารดา ดังนั้นจิตใจนางจึงเบิกบานยิ่งนัก ยินดีที่พี่สาวไม่ต้องแต่งกับวิญญูชนจอมปลอม ที่ทรยศรักผู้นั้น ยินดีกับพี่สาวและตนเองที่ได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง อาบน้ำแต่งตัวอย่างเบิกบานใจแล้ว ฟู่หลงเลือกสวมชุดกระโปรงจีบสีเขียวอ่อน ที่ปักลายดอกไม้ไปเรือนด้านหน้า คนในครอบครัวล้วนอยู่กันพร้อมหน้า ฟู่หลงเอ่ยกับมารดาอย่างได้ใจ ท่านแม่ ตอนที่ท่านตัดชุดใหม่ให้พวกเรา ให้ห้องตัดเย็บวัดตัวข้าใหม่ด้วยนะ ตัวข้าสูงขึ้นแล้ว เฉียวซื่อรู้ว่าบุตรสาวเรียนวิธีทำให้ขาเรียวยาวอะไรทำนองนั้น กับเหลียงอิ่งฟาง ฝึกจนลุ่มหลงติดใจ ช่วงแรกเมื่อเจอพวกเขาก็จะถามอยู่เสมอว่านางมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่ สุดท้ายเป็นเพราะบุตรชายคนโตหลบหน้านางติดติดกันสามวัน บุตรสาวจึงค่อยสงบเสงี่ยมลง ฉะนั้นจึงไม่ได้ถือสาเป็นเรื่องจริงจังอะไร ฟู่เฉินกับจ้องฟู่หลงพังพยักหน้า ขณะที่ฟู่หลงนึกว่าเขามองออกว่านางสูงขึ้นแล้วนั้น ฟู่เฉินกลับเอ่ยด้วยสีหน้าไม่พอใจ กินจุจนอ้วนขนาดนั้น เอวก็ต้องหนาขึ้นแน่นอน ควรจะ คำพูดต่อจากนั้นไม่มีโอกาสได้เอ่ยต่อ เห็นน้องสาวขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พุ่งมาทางเขา ฟู่เฉินรีบวิ่งหนีออกไปข้างนอกทันที หน่อย เก่งจริงก็อยู่กับที่สิ เจ้าเก่งจริงก็ตามข้ามาสิ สองพี่น้องวิ่งไล่กันรอบต้นกุ้ยในสวน กวนเกอเอ๋อชอบดูพี่ชายกับพี่สาวทะเลาะกันที่สุด ยืดคอออกไปมองข้างนอก หัวเราะเอิกอาร์กชอบใจ กระทั่งฟู่หลงจับฟู่เฉินได้ ทุบเขาหนักๆไปได้พักหนึ่งแล้ว ฟู่ผินเหยียนค่อยวางท่าบิดาทำหน้าตึงเอ่ย พอแล้ว รีบกลับมานั่งที่ โตโตกันหมดแล้ว ไม่กลัวว่าบ่าวไพร่จะหัวเราะเอาหรือ พี่ชายรังแกข้าก่อน ฟู่หลงถลึงตาใส่ฟู่เฉิน มือที่อยู่ใต้โต๊ะกับแอบบีบเอว ช่วงเวลาสั้นๆ ไม่อาจลงความเห็นแน่ชัด ว่าพี่ชายพูดเล่นหรือเปล่า ฟู่หวั่นเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆของน้องสาว กลัวว่านางจะเชื่อแล้วไม่ยอมกินข้าว อย่าฟังพี่ชายพูดมั่วซั่วเลย หนงหนงโตขึ้นแล้ว เอวก็ผอมลงไม่น้อย ประโยคหลังนั้นนางกระซิบข้างหูฟู่หลง ฟู่หลงค่อยวางใจได้ แต่ก็ยังกินน้อยลงอยู่ดี ฟู่ผินเหยียนเห็นเข้า ก็บังคับให้นางกินซาลาเปาไส้ถั่วแดงอีกใบ ฟู่เฉินลอบหัวเราะ ฟู่ผินเหยียนแค่นเสียงหึ ลงโทษเขาให้ไปเขียนบทความพิชัยยุทธมา พอฝืนนับได้ว่าไม่ลำเอียงอยู่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ